วันนี้ก็อยากทำตัวเป็นไฮโซไปนั่งคาเฟ่จิบกาแฟ ระหว่างทางที่ไปก็วิวดี วงเวียนตรงนี้ก็มีรูปน้องควายยืนเด่นเป็นสง่าต้อนรับเรานะ ชลบุรีก็มีประเพณีวิ่งควายเนาะก็จะเห็นน้องควายเป็นสัญลักษณ์ วันนี้น้ำลง บรรยากาศที่เห็นก็จะประมาณนี้ ส่วนตรงนี้เขาจะเรียกท่าเรือพีเป็นท่าเรือที่ชาวประมงมาเทียบท่า เวลาหาปลามา ก็จะเอามาขึ้นตรงนี้ มีปลาสดๆขาย พร้อมมีตลาดในช่วงเย็นวันเสาร์ทุกวัน พอเลยจากท่าเรือมาก็จะมาถึงคาเฟ่ เป็นคาเฟ่ที่วิวดีมากๆ มองเห็นทั้งทะเลแล้วก็ภูเขา วิวโล่ง สามร้อยหกสิบ องศาเลยสบายตา นั่งชมวิวไปเรื่อยๆ วันนี้อากาศไม่ร้อน ส่วนโซนด้านในก็จะเป็นกระจก เราสามารถเข้าไปนั่งในห้องแอร์ได้ แล้วก็จะมีโต๊ะที่นั่งอยู่ริมหน้าต่าง ทำให้เรามองเห็นวิวได้โดยรอบเลย เป็นยังไงล่ะ สวยงามไหม นั่งกินลมชมวิวชิลๆ รับบรรยากาศริมทะเล จิบกาแฟเก๋ๆ แล้วลากันไปด้วยบรรยากาศดีๆแบบนี้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า